ติดตามกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการลงพื้นที่ของคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับและคณะลงพื้นที่จันทบุรีผนึกกำลังทุกภาคส่วนเร่งแก้ไขปัญหาลำไยการค้าชายแดนแรงงานพร้อมสั่งทูตพาณิชย์ครับย้ำความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้ครับ นายจตุพรบุรุษพัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับพร้อมด้วยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นำคณะผู้บริหารลงพื้นที่จันทบุรีร่วมประชุมภาครัฐและเอกชนติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนและปัญหาการส่งออกลำไยณสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติร.9 ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีร่วมด้วยในที่ประชุมนะครับจะมีการหารือข้อเสนอจากภาคเอกชนเช่นสถานการณ์การค้าชายแดนไทยกัมพูชาผลกระทบต่อการท่องเที่ยวการค้าของจันทบุรีที่ชะลอตัวจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศการขาดแคลนแรงงานในสวนลำไยและปัญหาการตรวจพบสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในลำไยที่ส่งออกไปจีนเนี่ยเกินมาตรฐานจนถูกตีกลับหลายตู้สินค้าส่งผลให้ล้งหยุดการรับซื้อและหยุดและชะลอทำให้เกษตรกรขาดสภาพคล่องทางการเงินครับ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็เปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้แล้วก็พร้อมบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน โดยในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะหารือกันกับเอกอัครราชทูตจีน เพื่อหาทางออกนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยาก เนื่องจากเป็นข้อกำหนดของทางการจีน แต่ว่ารัฐบาลไทยก็ต้องเร่งเจรจาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกร พร้อมกับเดินหน้าระบายผลผลิตในประเทศ ภายใต้นโยบายไทยทำไทยใช้ ไทยช่วยไทย ควบคู่ไปกับการหาตลาดใหม่ แล้วก็ส่งเสริมการแปรรูปเพิ่มมูลค่านะคะ ทั้งนี้ก็ยังเตรียมแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขาดแคลนแรงงานอย่างเร่งด่วน โดยผลักดันให้ใช้แรงงานชายแดนเข้าสู่ระบบที่ถูกต้อง และประสานงานกับหน่วยงานด้านแรงงาน ความมั่นคงการค้าและการท่องเที่ยว เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยย้ำว่าการแก้ไขนั้นต้องจริงจัง ไม่แบ่งฝ่าย แล้วก็ไม่ปล่อยให้ข้าราชการเกียร์ว่าง ด้านของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่า การแก้ปัญหาลำไยนั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะการเจรจาระดับรัฐบาลกับจีน พร้อมผลักดันให้แรงงานชายแดนเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง เพื่อรองรับการเก็บเกี่ยวและเสนอให้เร่งเปิดตลาดใหม่ เช่น อินเดียนะคะ รวมทั้งประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทยควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักของพื้นที่ด้วยค่ะ